แล้วก็วันนี้นะฮะจริงๆแล้ว รายงานรายละเอียดเนี่ยข่าวดีมาในการแถลงของสบคเนี่ยวันนี้มีข่าวดีก็คือว่าเราจะเปิดประเทศเนี่ย1 พฤศจิกายนใช่ไหม
สัปดาห์หน้าค่ะ
สัปดาห์หน้า
ค่ะ
แต่5 วันแรกหลังเปิดประเทศฮะวันนี้คุณหมอทวีสินแถลง
ค่ะ
ว่ามีการจอง
ค่ะ
เครื่องบินเดินทางมาประเทศไทยเราเนี่ย ตั้งแต่1 ถึง 5 พฤศจิกายนนะฮะ
ค่ะ
10,000 ราย
อืม
5 วันนักท่องเที่ยวจะมา10,000 ราย
ค่ะมีการจองตั๋วยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ เรียบร้อยแล้วไปฟังการแถลงจากคุณหมอทวีสินนะ
ค่ะ
ในที่ประชุมก็รับฟังแล้วก็ให้ข้อคิดพิจารณาว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะดึงเอาหลายๆประเทศเข้ามายังการเดินทางครั้งนี้นะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็แจ้งมาว่าเนี่ยมีการให้จองแล้วนะครับบัตรโดยสารเครื่องบินเนี่ยนะครับที่เข้ามา ในช่วงที่เปิดเนี่ยมาแล้วจองมาแล้ว15ประเทศตัวเลขคือ 10,919 คนที่ประสงค์จะเข้ามาในช่วงของวันที่1ถึงวันที่5พฤศจิกายนเราคาดหวังว่าการเปิดประเทศนี้จะทำให้เรียกว่า reopening เนี่ยนะครับจะทำให้เศรษฐกิจสังคมเราก้าวหน้าไปพร้อมกันกับการอยู่กับโควิดให้ได้นะครับมีการพยากรณ์ออกมานะครับว่าเราจะเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกายนนี้กราฟท่านจะเห็นนะครับ เลยวันที่1ไปไม่กี่วันนี้เองนะครับไม่น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีทางแยกไป3ทางที่1ที่เราอยากจะให้เห็นอยากให้เป็นคือสีเขียวครับ ทุกท่านกาดไม่ตกทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ควบคุมกันอย่างเต็มที่เราจะอยู่เส้นสีเขียวแล้วเราก็จะพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของเราได้แต่ถ้าเรากาดตกนิดหน่อยนะครับยังเป็นสีส้มอยู่แต่ถ้ากาดตกมากนะครับขึ้นเป็นสีเทาครับ สูงสุดเป็นหลักหมื่นหรือหลายหมื่น
โอ้โหนี่อันนี้เป็น scenario
ค่ะ
3 ทางแยกนะเดี๋ยวถ้าดูขยายอีกนิดนึงนะฮะ หลังวันที่1พฤศจิกายน ในที่คุณหมอทวีสินชี้เนี่ย นี่ไอ้ปักธงนี่คือ Thailand Reopening ก็คือการเปิดประเทศ1พฤศจิกายน ถ้าสถานการณ์มันแย่เนี่ยหมายถึงจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อ รายวันเนี่ยจะเป็นแบบที่พุ่งขึ้นไปด้านบน
สีเทา
เห็นไหมคุณใหญ่เอาไหมแบบนี้
ค่ะ
ฮะ
หนักเลย <laughs> ไม่เอาไม่อยากเห็น
ไม่เอา ตรงกลางอ่ะตรงกลางสีส้ม
ค่ะ สีส้ม
อันนี้กลางๆ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยแนวโน้มที่มันลดมาต่อเนื่อง ตั้งแต่ก่อนปักธงเห็นไหมที่สีน้ำเงินเข้มๆอ่ะมันก็จะขยับลงมาเรื่อยๆขยับลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะ ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจจริงเนี่ยมันทำได้
ค่ะ
ทีนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์หลังจากนี้แต่ที่แน่ๆถ้าเราไม่เปิดอะไรเลยเนี่ย เศรษฐกิจเราก็เดินต่อไม่ได้
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์ยอดผู้ติดเชื้อมันก็ไม่แน่นอนว่าจะลงต่อเนื่องหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจเปิดเพราะว่าเราฉีดวัคซีนกันเยอะแล้ว
ค่ะแต่ทั้งนี้ทางแยกที่พี่หนุ่มพูดถึงมีโอกาสเป็นไปได้ทั้ง3ทาง
ใช่ครับ
นะคะ
แต่ว่าอยากที่จะให้มันเป็นทางไหนเรากำหนดได้
ค่ะ
จึงต้องมีมาตรการออกมาเปิดดื่มเครื่องดื่มได้นะที่ร้านแต่ก็ต้องทำ1
ค่ะ
2 3 4ทีนี้นักท่องเที่ยวจะแห่มาเนี่ย
อืม ค่ะ
5 วันแรกเป็นหมื่นเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิแน่นอนคือท่าอากาศยานหลักที่รองรับ
ใช่ค่ะ เขาก็เกรงกันว่าจะมีภาพความโกลาหลนักท่องเที่ยวต้องมาต่อคิวไหม Social Distancing นี่จะมีปัญหาไหมนะคะปรากฏว่าเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการไปตรวจสอบบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็พูดถึงในส่วนของตม.ค่ะตำรวจท่องเที่ยวที่ปฏิบัติหน้าที่ที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงอีก4สนามบินรวมกว่า 3,700 นายที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ท่านบอกว่ามีความพร้อมค่ะในการปฏิบัติหน้าที่รับนักท่องเที่ยวแล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆนะคะก็เปิดทำงานเต็มรูปแบบนะคะก็มีการประเมินกันค่ะว่าผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้ามานะน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเฉลี่ยวันละ
ครับ
4,000 คนเจ้าหน้าที่ค่ะมีความสามารถระบายผู้โดยสารได้700 คนต่อชั่วโมงและกรณีของผู้โดยสารที่ใช้แอปพลิเคชัน Thailand Pass จะสามารถระบายได้ถึง 2,000 คนต่อชั่วโมงนะคะ
ครับ
นี่
ส่วนผอ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับคุณกิติพงศ์กิติขจรเนี่ยเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมรับมือฉีดเข็ม3เรียบร้อย แล้วก็เตรียมประเมินเอาไว้เนี่ยตัวเลขล่าสุดก็คือวันที่1พฤศจิกาจะมา 40-50 เที่ยวบิน วันแรกวันเดียวนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังจากทางผอ.ฮะ
วันที่1เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะมีประมาณตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนเนี่ยประมาณ4 ถึง 50 ไฟล์ครับ เท่าที่ดูตอนนี้จาก ประมาณ7ประเทศนะครับขั้นตอนเมื่อผู้โดยสารมาถึงแล้วเมื่อเดินทางออกจากอากาศยานนะครับด่านแรกที่จะต้องเจอก็คือด่านคัดกรองของกรมควบคุมโรคซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยจะใช้ระบบของ Thailand Pass ในการตรวจซึ่งคาดการไว้ว่าจะใช้เวลาประมาณ17วินาทีต่อผู้โดยสาร1ท่านนะครับเมื่อผู้โดยสารผ่านการตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วก็จะผ่านมาสู่ขั้นตอนของตม.ต่อไปนะครับแล้วก็ลงมารับกระเป๋าหลังจากนั้นผ่านขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับถ้าไม่มีของต้องสำแดงก็จะผ่านมาเจอกับเจ้าหน้าที่ของโรงแรมคือโรงแรม AQ ที่อยู่ข้างนอกต้องกราบเรียนว่าทุกท่านเนี่ยยังต้องไปตามโรงแรมต้องมี booking โรงแรมนะครับแล้วก็ไปตามโรงแรมที่ท่านจองมา
นี่คือผอ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ1พฤศจิกายนมี 40-50 เที่ยวบิน จากสิงคโปร์ที่2เที่ยวบินจากนาริตะญี่ปุ่น2เที่ยวบิน แล้วก็จากระบบที่เตรียมเอาไว้คาดว่านักท่องเที่ยว1คน ใช้เวลา17วินาทีผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง
อื
17 วินาทีนะ
ก็เร็วนะคะถือว่าเร็วมาก
นี่เก็บงานละเอียดถึงขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เกิดผ่านไปได้ก็ต้องไปอยู่ที่โรงแรมแล้วก็ตรวจ
ค่ะ
นะ ต้องมีหลักฐานก่อนนะว่าฉีดวัคซีนครบโดสตรวจมาจากที่โน่นแล้วด้วยผ่านไปแล้วไปอยู่โรงแรมแล้วตรวจก่อนถ้าผ่านกักตัวก็
ค่ะ
ท่องเที่ยวเลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้หลายคนยังกังวลว่าเปิดแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า
ซึ่งตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศบอกว่าเตรียมพร้อมละจะเปิดประเทศละภาคเอกชนประชาชนบางส่วนนะที่กังวลเรื่องนี้แต่ว่าทางคุณหมอพี่หนุ่มสังเกตก็ไม่ได้ออกมาคัดค้านนะ
ครับ
คุณหมอท่านก็บอกว่าตอนนี้ระบบสาธารณสุขของเรารับมือไหวเพราะว่าตัวแปรที่สำคัญเลยค่ะก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อผู้ที่มีอาการป่วยหนักแล้วก็ยังใส่เครื่องช่วยหายใจตอนนี้จำนวนลดลงนะแล้วก็ยังสามารถรับมือได้ซึ่งเรื่องนี้นะคะนายแพทย์อุดมคชินทร์ค่ะที่ปรึกษาของสบคนะท่านก็พูดแนวโน้มตัวเลขด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าทุกคนกาดตกหรือว่าไม่เคร่งครัดเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสนะที่จำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้นะก็ยังเชื่อว่าจะไม่ถึง 20,000 รายต่อวันแล้วก็ย้ำค่ะว่าการเปิดประเทศก็เพื่อทำให้ธุรกิจเดินหน้าดังนั้นการตัดสินใจของท่านนายกถือว่าเด็ดขาดรอต่อไปไม่ได้ละนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ
ครับ
Delta Plus
ครับ
นะคะ ท่านก็พูดถึงด้วยว่ายังไม่อยากให้กังวลมากเพราะว่าตอนนี้โดยรวมแล้วยังพบในสัดส่วนไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณหมออุดมกันค่ะ
ครับ
งั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ไม่เดินจริงๆก็ต้องเห็นใจนะโดยเฉพาะคนระดับกลางระดับล่างหรือว่าพวก SME เนี่ยมันตายหมดอ่ะงั้นผมว่าท่านนายกเนี่ยท่านก็ตัดสินใจเด็ดขาดว่าเอาเหอะขอเหอะว่าเราไปด้วยกันเราเดินไปด้วยกันไม่งั้นเนี่ย มันรอไปอีกเดือนสองเดือนมันก็ไม่ไหวแต่ก็ต้องทำใจว่าตัวเลขเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณนี้นะแค่นี้เราก็พอใจแล้วอย่าให้ขึ้นมากกว่านี้เลยตอนนี้คือทางด้านระบบสาธารณสุขเรารองรับได้ถ้าแค่วันหนึ่งประมาณไม่เกินหมื่นนะแล้วก็ตายประมาณสักประมาณ100เนี่ยแต่จริงที่เราอยากได้นะคือว่าให้ต่ำกว่า 5,000 ตายวันหนึ่ง 1% เนี่ยก็คือสักไม่เกิน50เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคคือเดลต้าพลัสเนี่ยผมพูดอย่าไปกังวลเลยมันนิดเดียวเราเพิ่งเจอเคสเดียว แล้วก็ตอนนี้ทั่วโลกมันก็ยังบางทีเขาก็เจอแค่ 6% แค่นั้นเองมันยังไม่กระจายไปมากแล้วดูแล้วเนี่ยโอเคมันอาจจะกระจายได้เร็วกว่าเดลต้าธรรมดา
นี่เป็นคำยืนยันจากทางคุณหมอนะฮะซึ่งติดตามสถานการณ์แล้วก็ประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ที่อังกฤษล่าสุด BBC นี่รายงานว่ารัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยประกาศผ่าน Twitter ว่าอังกฤษมีแผน จะถอด 7 ประเทศที่เหลืออยู่ใน Red List นะฮะ ออกตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน คำว่า Red List เนี่ยคืออะไร คือประเทศที่ เป็นบัญชีแดงนะในการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษนะฮะ ก่อนหน้านี้อังกฤษปลด 47 ประเทศออกมาแล้ว
ค่ะ
ความหมายคือประเทศที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีเนี่ยเข้าประเทศได้เลย โดยไม่ต้องไปกักตัวอะไรอยู่ตามโรงแรมอะไร
ค่ะ
ปลดไป47ประเทศก่อนหน้านี้รวมถึงไทยด้วยแล้วเหลืออยู่
ค่ะ
7ล่าสุดเนี่ยจะสั่งปลดทุกประเทศเลยในวันที่1พฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเข้าสู่ภาวะกึ่งปกติเลย
อืมค่ะ
นะ แต่สถานการณ์ในอังกฤษเนี่ยเป็นอย่างไรเขาจึงมั่นใจขนาดนั้นทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูกับของไทยนะ
ค่ะ
ของไทยเราเนี่ยเปิดแค่45บวก1 ของอังกฤษเนี่ยอาซ่าเลย
ค่ะ
นะ
เปิดรับหมดเลยค่ะ
นี่คือสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนะฮะล่าสุด ของไทยเราเนี่ยตัวเลขวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 8,968 ของอังกฤษเนี่ยตัวเลขสรุปเมื่อวานนะ
ค่ะ
39,842 คน
ค่ะ
วันเดียวนะ
อืม
ของเขานี่เยอะกว่าเรากี่เท่าอ่ะคุณใหญ่
ค่ะ
นะผู้เสียชีวิตรายวัน ของเรานี่64 คน
ค่ะ
ของอังกฤษเสียชีวิต165 คนนะเมื่อวานนะ แล้วก็ผู้ติดเชื้อที่ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวคือยังเป็นผู้ป่วยอยู่
ค่ะ
ในประเทศไทยเรามีอยู่ต่ำกว่าแสนฮะ
ค่ะ
99,300 กับอีก1คน แล้วก็อังกฤษเนี่ย ผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ป่วยที่ยังต้องรักษาตัวอยู่ในระบบของเขาเนี่ย 1,500,000 กว่าคนเนี่ย
อืม
ของเขาเนี่ยวันนี้ตัดสินใจต้องเปิดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลองพิจารณาดูว่า ไทยกับอังกฤษเนี่ยจำนวนประชากรใกล้ๆกัน นะประมาณสัก60กว่าล้าน70ล้าน แต่ของไทยเราเนี่ยสถานการณ์ถ้าเทียบแล้วเนี่ยโอ้โหของเราสถานการณ์ดีกว่าเขาเยอะ
ยังรับมือได้
แล้วเราแถมมีระบบกลั่นกรองด้วยที่เราเปิดเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ การเดินทางเข้าราชอาณาจักรนะฮะ ไม่กักตัวเดินทางได้ทุกพื้นที่เขาเรียกว่า
อืม
Test and Go
ค่ะ
มาทางเครื่องบินเท่านั้นแล้วมาจาก46ประเทศบวก1ก็คือฮ่องกง
ค่ะ
ทำตามเงื่อนไขทุกอย่างตรวจไม่เจอแล้วไปเที่ยวได้ย้ำนะครับทุกพื้นที่ ไม่ใช่แค่17จังหวัดนะ
ค่ะ
ทุกพื้นที่เลยนะ ส่วน17จังหวัดนั้นมีไว้ทำไมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกตารางหนึ่ง วันนี้ในการแถลงของสบคฮะตารางนี้เนี่ยอธิบายยังไง ตารางนี้ดูรายละเอียดอย่างนี้ดูยากเดี๋ยวฟังอธิบายนะฮะ Test and Go ทางอากาศไม่กักตัวเดินทางได้ทุกพื้นที่นะก็คือสีเขียวซ้ายช่องซ้าย ก็ต้องตรวจระบบในไทยก็ Thailand Pass นะเดินทางจากประเทศที่กำหนดนะตรวจในบ้านเราเสร็จนะเรียบร้อย รับวัคซีนครบนะตรวจมาจากนู่นตรวจที่บ้านเสร็จนะมีหลักฐานเรียบร้อยประกันไม่ต่ำกว่า 50,000 ดอลลาร์นะ เสร็จปุ๊บไปเที่ยวได้เลย
อืม
หลังจากตรวจเสร็จทุกจังหวัด
ค่ะ
ทุกพื้นที่ ส่วนถ้าใครมาจากนอก46ประเทศบวก1 45บวก1อ่ะ
ค่ะ
ประเทศอื่นๆน่ะอยากมาทำยังไงนะก็ต้องไปที่ sandbox
ค่ะ
sandbox เนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่เราเปิดนำร่องท่องเที่ยวเพิ่มเติมด้วยนั่นแหละ แต่เดิมเรามีภูเก็ตใช่ไหมแต่คราวนี้เรามีกี่จังหวัดนะที่ประกาศออกมานะ17จังหวัดนำร่องอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมในเขตพื้นที่เหล่านั้นก็สามารถร่วมโครงการได้ ต้องอยู่ใน sandbox 7 วัน
ค่ะ
อันนี้มาจากประเทศไหนก็ได้นะฮะ วัคซีนต้องครบตามเกณฑ์นะนี่ก็จะมีรายละเอียดต่างกันอยู่ตรงนี้
อืม
เห็นไหมแล้วถ้าใครมาจากประเทศอื่นๆทีนี้นะ ถ้ามาโดยไม่เข้า sandbox ก็ต้อง quarantine กักตัว นะฮะถ้าได้รับวัคซีนครบเกณฑ์ทุกช่องทางกักตัว7 วัน
ค่ะ
ถ้ามาจากประเทศใดก็ตามในโลกนี้ ไม่ได้รับวัคซีนมาทางอากาศ กักตัวนะกักตัว 10 วัน นะถ้าไม่ได้รับวัคซีนนะ
ค่ะ
กักตัว 10 วันมาไทยเรา นี่คือใครที่จะมาไทยผ่านช่องทางต่างๆจากประเทศต่างๆก็จะมีระบบรองรับเอาไว้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการเปิดประเทศวันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นการเปิดอย่างมียุทธศาสตร์และมีการวางแผน
ใช่
ไม่ใช่ว่าตามยถากรรมนะ
ต้องเตรียมพร้อมไว้ให้รัดกุมที่สุดนะคะ
ครับ เพราะว่ามันต้องกล้าตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่กล้าแบบบ้าบิ่น
อืม
นะพอตัดสินใจแล้วเราเลยมีเสียงตอบรับเยอะไง
ค่ะ
จะมาเป็นหมื่นน่ะ